สวัสดีค่ะอิหยังล่ะ เอ้ย แม่นหยัง ผู้จัดการล้มป่วยนะครับมื้อนี้เลยบ่ได้ขึ้น
เป็นจังใดล่ะ
เออ
อย่างน้อย อยู่ แขวก็เสียเพราะแขว
แขวเสียแขวรูดเสียนะครับผู้จัดการแขวเสีย นี่มาเด้อพี่น้องกินข้าวสวัสดีครับนี่ มากินข้าวนำกันนะเนี่ย
ถ้าเป็นกรรมการมาเปิดงานโดนไม่ได้ขึ้นน้ำมู
อันนี้อิหยังก่อ
แจ้งหน้าวัดเลี้ยวประทัน
ต้มข้าวหมูปนหมูปนปลาปนหมูพะนะ ปนปลาเจียว คอหมูย่าง
แล้วเกือบเดือน
กินข้าวเป็นอยู่ดิ
เรียกกินอ่ะ
มาหลายอย่าง
มาเด้อบัดนี้พี่น้องกินข้าวนำกันครับ
เดี๋ยวมากะเล็ด
อย่าง เอาไปกินข้าวเจ้า
อาริยา
นี
ยางมาพี่กันทัว
่
ใจเร็วๆ
คือสะอด
อย่าให้ได้จับบัตรคิวเด้อ
เออเออเออเอามานี่สีไทยให้
นี่ค่ะ
หลินใหญ่
ไม่หิวสิ
เอา สีไทยกล้องหน้าเตี๋ย
กองหนาว
กล้องหลังเอามา
สวัสดีครับพี่น้อง
นี่พี่น้องครับกำลังกินข้าวกันนะครับ โอ้ยเสียงอาจจะบ่ค่อยนี่ปานใดเด้อพี่น้องเพราะ เจ็บคออยู่
พี่น้องเพิ่นกำลังเข้าใจผิดว่า เป็นหยังน้องมานะคือว่าถามไทยครูไก่
เออ ยังก็
เป็นหยังน้องมานะคือว่าถามไทยถามข่าวครูไก่พะนะ
เออเคลียร์ก่อนนะ
แมน
เคลียร์กลางวงปลาเข่าเลย
กลางว่าเขาเลยพี่น้อง
เอาให้มันแขนลงเลย
ถามบ่ครูไก่
ถามบอ
ถามบ่
ไม่ได้ให้นี่พี่น้องอันนี้
ซึ้งบ่ซึ้ง
นี่ก็ได้เสียคนละโอ้ยก็ได้เสียโพดตำรวจกระไร
เพิ่นซึ้ง
ลำดวนสวัสดีหรือยัง
สวัสดีแล้วแต่เราหัน
เอาบ่
เออ
กล่องมาสวัสดีไหมค่ะ
เอาไหมเอาไหมเออ
หวัดดี หวัดดีไหม
สวัสดีไหม
คือว่าใส่กล่องอันนี้ 0.5 เออ จังทายได้เบอร์
แต่กินเนี่ยค่ะ ว่าเคยทายกองหลังแหม
เอา
ว่าทายจะเจ้าของอะนะ
ก็ยังว่าเดี๋ยวสีทายให้เอามา เอามาเตรียมเชียร์ เคลียร์กลางวงปลาเข่าก่อนนี่เดี๋ยวอยู่นิ่งๆก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปให้ เออสวยหวาน หวานแจ๋ว
สูตรเช็คอายุอาญะอยู่นี่
กินบ่เบี่ยวอีกเขาเนี่ย
เอาเคลียร์ว่าท่านได้จบเดี๋ยวว่าเงิง
ก็เดี๋ยวเขาตัวไม่ได้ดีไปเอาค่ะ
เคลียร์ เคลียร์ท่านได้จบเด้
เอามากับตำแหน่งไว้มันบอก
เออ
อยากว่าเดี๋ยวว่าเรื่องอย่างเกิดเรื่องอย่างก็บ่รู้เรื่อง
เออหลายอันหลายอย่าง
หลายๆเรื่องนะครับพี่น้องแต่ว่า
อยากว่าอีหยังไปอีหยัง ก็บ่รู้เรื่องนะมื้อกัน เมื่อก็ทักมาเลย เมื่อก็ทักมาผู้นึงก็ทักมา ไปเว้าแน่ไปเคลียร์แน่อัน คุณน้อยด่ามานั่นน่ะนี่เอา
บ่ต้องเอาไปดราม่าเด้อพี่น้องเพราะว่าทางนี้ปกติกันดีทุกอย่าง
แล้วว่าเป็น
พี่น้อง
<laughs> ทางนี้ปกติกันดีทุกอย่างนะคะ
ไม่มี
ฟิล์ม
เว้าเรื่องถามข่าว
กูออกงานไม่เอาไป
เว้าเรื่องถามข่าวเว้าเรื่องถามข่าวก็ถามอยู่เว้าเรื่องถามข่าวน่ะ
นาราทิพย์ มากินข้าว
เดี๋ยวมาสิให้มา
เอาไหมเอาซีสะเกตไหมกันนะ
ดูแลมาเบิ่งมาแย่งกับบ่ได้เบิ่ง
เอาภาษาซีสะเกตก่อน
เพราะว่าต่างคนก็ต่างไปผู้หนึงก็ไปรถส่วนตัว ผู้หนึงก็ไปรถบัสแม่นบ่ล่ะ
<coughs> แมน
คือว่าเกิดทั้งนี้ทั้งนี้ก็ยามน้อยก็นอนตื่นทำเด้
อันนี้
ผู้นี้ยังมากับมากับบ่พอกันมาฮอดกับ
เขาเต้นดาโซด
เนี่ย
เวลาทำงานไปทำงานมันแบบนี้
แมน พอ
อีกอย่างหนึ่งนะครับบางเทื่อน่ะ แต่ว่าจะไหน สับสนไว้ก็บ่ออก
ยังเกาะ
แต่ว่าบางเทื่อนั่นพี่ๆ
อะไรอ่ะ
เออ
แดนเซอร์น่ะเพื่อนอาจจะลงเวทีก่อนแล้วครูไก่อาจจะลงเวทีก่อนเพื่อนอาจจะเก็บของไปก่อนแต่ผมเป็นหมอลำน่ะผมก็ต้องฟ้อนเนี่ยมันจบงาน
แมน แมนก็ต้องรอเตยลา
แม่นครับ พี่น้องอาจ
บ่แม่นว่าบ่รอเด้พี่น้องเพราะแดนเซอร์มันแล้วก่อนแต่โดนมื้อนั้นก็นั่งเล่นมื้ออยู่โคราชก็นั่งเล่นนำบักโดน
แม่น แล้วก็มีพี่น้อง
ก็คือที่ได้เห็นนั่นก็คือถ้าบริทาย
แมน
แค่10 นาทีอย่ามาตัดสิน
เออเอาอะไรมาตัดสินกันแค่10
อีเหล่
นาที
ยืนกันเบิดขึ้นทายกัน10 นาทีเราบ่เห็นหน้าแค่10 นาทีนะ อย่ามาตัดสินแล้ว
บ่เชื่อ
อันนี้ก็ว่าดิเราเป็นอย่างว่าเขาก็บ่ไปทายจังซั่นจังซี่
ถาม ถามอาแคทเบิ่งก็ได้ ก็คือถ่ายข้ามเวทีอยู่แม่นบ่
คือตอนนี้ข่อย หนึ่งแหละบ่สำบายนะ
แมน
บ่สำบายแล้วบัดนี้ก็หนึ่งงานก็รัดกุม
งานหลายพอครูไก่ก็ต้อง
เฮ็ดงานหลายอย่างหลายแผนก
พอเทิงเคลียร์บิลหมอลำเทิงเคลียร์บิลแดนเซอร์
ว่า บ่แม่นว่า บ่แม่นนะบ่ทายเลยเด้ ออกจากกูก็ไปทายแม่นบ่
แม่น ออกฉากคุกไก่แล้วก็ไปถ่ายปกติเลยพี่น้อง
เก็บทุกศาสตร์ทุกศาสตร์ทุกศาสตร์
เราเงินเตะ ชะนีเตะ
แห่งพากันเว้าไปเองแห่งพากันมโนกันไปเอง
วู้วู้วู้ ซอนลำเพลิน ซอนลำเพลิน แอบเฉิดนะคะได้คลิปแล้ว
ก็ เรื่องถามเรื่องว่าน้องมานาจะนั่งรถไปตลอดหรือบ่อันนี้บอกว่าบ่ได้นั่งไปตลอดนะครับพี่น้อง
เออ
อาจจะไปนั่งฮอดวันที่11 12เพราะน้องมานานี่จะไปเปลี่ยนยางฟัน
เออ จะไปเปลี่ยนจากฟัน
นั่นล่ะ แม่น
เว่าให้พี่น้องเข้าใจ
อันนี้ก็ผมก็ยังไม่ได้บอกครูไก่ว่าผมจะนั่งรถฮอดมื้อใดอันเรื่องนี้ก็
อืม
ว่า11 12แล้วก็
พอจะไปเปลี่ยนยาฟันนำ
สิไปเมื่อใดก็บ่ได้เป็นอย่างพี่น้องมันเป็นสิทธิ์ส่วนตัวของแต่ละคน
แมน
แม่น
บ่ได้ห้ามเลยเคยห้ามเคยห้ามบ่
ไปใส่มาใส่ แล้วหอยก็บ่เคยห้ามว่าบ่ให้ผู้ใดมาทายบักหลาเว้าเลยว่ากูเคยห้ามให้คนมาทายบ่
เออเว้าดู
พี่ๆเพิ่นก็มาถ่ายอยู่เด้ครับพี่น้องแต่ว่า
เว้า ออกไป
FC เพิ่นว่า FC ก็สิเว้าได้พี่ๆคือบ่มาถ่ายน้องมานาน้องมานาเริ่มอันนี้แล้ว ที่จริงพี่ๆเพิ่นเต้นพี่น้องมันเมื่อยอีหลีฤดูกาลนี้นะ
แต่พวกอ้ายกะถ่ายยามตลกพี่น้องแล้วก็ยามแลงเต้ยลา
อีหลี แม่น แล้วก็ยามเปิดฉากนี่ก็ต้องฟ้อนเนาะ
แม่น
บัดนี้ก็ว่านี่ว่าอหย่างเนาะว่า อยู่อันยังอยู่น้ำคูน่ะบักหลาบ่ได้นอนบ่ได้พักผ่อนกูถ่ายแต่คลิป เออบอกให้
อันนี้บ่เด้อครับครูก็จะอันนี้เว้าครูไก่แล้วเว้ากับผมอยู่ว่าถ้าบักหลาเมื่อยบักหลาหยังบักหลาก็บอกแต่ก็มันก็มีเวลานอนเวลาพักส่วนตัวอยู่แหมเพิ่นก็
อืม แม่น
มันอยู่น้ำกันมันรู้เวลาว่าอันใดเป็นอันใดเนาะมันรู้ไง
เฮาก็พักผ่อนกัน แม่น แต่ว่าพี่น้อง FC มันหลายแต่
แล้วว่าได้ว่าอยู่กับอาแล้วได้พักผ่อนกว่าเท่านั้นสิก็เว้าไปเอง ก็ว่าโน้กันไปเองอะโดยที่เขาว่าเขาบ่ได้เป็นนี่หยังกันเขาบ่ได้
ต่างๆนะ เออ
แล้วก็ว่าบักหลาว่าดูแลกันนี้แล้วคนอย่างก็บ่เคยสิได้เว้าสิได้ว่า
บ่ บ่เคยได้ออกปากครูไก่
ผู้ไก่ไปพูดหน่อยไปปกป้องหน่อย แล้วไก่ก็ขอเว้าแน่ว่า ผู้เว้าผู้ว่าน่ะก็จะมีแต่ถ้าเว้าถ้าว่าให้คักหลาย
มาแม่แม่
บ่แม่นมีแต่สิเว้าถ้าว่า
ลำดวน
ไปคักหลาย
มาลงฟังนี่
บ่แม่นเอาไปเว้าสนุกปากสนุกเว้าเห็นว่าบ่ปากเห็นว่าบ่ตอบ เฮาต้องฮักอยู่ในขอบเขตพี่น้องฮักตรงในขอบเขต อย่าล้ำเส้นศิลปิน ให้ฮักอยู่ในขอบเขตให้ฮักให้เพลงอยู่ในขอบเขตอันไหนบ่ถูกบ่ต้องเขาก็บอกก็สอนแม่นบ่แม่
ทั้งสอน
อันไหนบ่ถูกต้องเขาบอกให้เขาสอนบ่แม่นอีหยังมีแต่สิเอาไปเว้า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 เกิดดราม่า ถ้ารักจริง เขาสิบ่เฮ็ดให้เป็นดราม่าเขาสิบ่ได้เป็นประเด็นนี่แม่มีแต่สิตุ้มเอามีแต่สิฮักเอามีแต่สิบอกสิสอน
แม่น ถ้า
สิบ่เอาไปเว้าให้คนมาว่ามาด่ามาเว้า ผู้เว้าถูกบ่
แม่น
แม่น
อันนี้ก็ขอขอบคุณ
ขอร้องหลายๆเถอะ
FC ที่เพิ่นเป็นกำลังใจให้เฮาที่เป็นกระบอกเสียงป้องกันซุมเฮา
แม่แม่
แม่ๆทุกคนนะครับแล้วก็
แม่แม่เดนมาร์กแล้วก็อัน
แต่ว่าการแบบบางเทื่อคนเฮาเนาะมันไม่ขีดจำกัด
แม
การที่จะคอ่มเมนต์หยังมาแต่บ่เฮาบ่รู้ว่าเฮาจะโดนอิหยังมาแหน่แต่ละมื้อแต่แบบอยากให้แบบเฮาเมื่อยกับงานก็เมื่อยแล้วแต่ว่าเราจะมาโดนอิหยังอีกแบบนี้มันก็บ่โอเค
น
แม่น
ปานใด
สว
เฮานี่เฮาเป็นคนเด้บ่แม่นพระอิฐพระปูน
แม่น แม่น
พี่น้องน้ำมันก็เต็มแก้วเป็นคือกัน ให้มีความคิดให้มีความอ่านเนี่ย สืบสานเนี่ยสืบดีๆเรื่องราวดีๆ ให้แล้วออกจะมาสื่อสาร เรารายละเอียดให้เข้าใจซึ่งกันและกัน พี่น้องให้จบดราม่าไว้ตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อต่อไปให้มีแต่ความสุขความเจริญ
บ่
ต่อไปก็สิเป็นวันเกิดบักหลาแล้วบักหลาก็สิได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานแล้ว
แม่นแฮงใกล้วันเกิด
ก็ให้ได้มีสุขมีลาภให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
เลยมันเกิด ปิยา
เดือนหน้า
ปิยา ไม่อยากรู้ว่ามือไหน แต่ก็เกิดตัวมืออยู่ยังก็มีหา
อันเคลียร์นั่นก่อน ที่ว่าครูไก่
เออคือเมื่อกี้
นะ
โกงค่าน้ำมัน
อันนี้ผมบ่ฮู้แต่ฮู้ผมบ่ฮู้แต่เห็นแต่ว่า ผมก็บ่ฮู้มาก่อนแต่ว่า FC เพิ่นก็
เพราะเขามีหลักฐานทุกอย่าง
คือแบบ แต่ว่า
แม่ติ๊กแล้วก็มีหลักฐานเด้ แม่ติ๊กมีหลักฐานทุกอย่าง
อันนี้
เพราะว่าเรื่องเงินนี่กูก็สิเว้าตั้งแต่ซุ่มผู้เพิ่นให้โดยตรงมาเนาะ
ผมก็บ่
บ่ได้แบบกล่าวประกาศบอก อีหยังก็ยังสิยากทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับมันบ่แม่นเรื่องจริงเรื่องอย่าเอามาปวดหัวปวดมันเป็นประเด็นเนาะแต่ขอร้องหลายๆ ให้พวกข่อยอยู่แบบมีความสุขเนี่ยเฮ็ดงานมันเมื่อยบ่แห้งแล้วเด้
แม่นครับ บ่แม่นหยังนะครับพี่น้อง คือ แบบคนต้องฮักกันนะพี่น้องไปเว้าแบบนั้นน่ะเขาอาจจะ จิตใจเขาอาจจะน้อยก็ลงก็ได้เขาอาจจะ
เข้าใจ แม่น เขาก็สิว่าเอ้าเราคือเป็นจั่งซี้
พูดจะ เมื่อเขาทำดีที่สุดแล้วเนาะ
แม่นในเมื่อเราอยู่นำกันเรารู้กันอยู่แล้ว
แต่ว่าก็ ทุกคนก็
แล้วครูเคยไปอ่านพ่อว่าเงินบักหลาหายอยู่ในบัญชีหายดู
อันนี้ไม่เคยมีนะ
อันนี้ครูอ่านไปอ่านพ่อครูกับเงินคือกัน
เอ้า
ตั้งแต่เลขบัญชีครูก็ยังบ่ฮู้จักครูเลยถามตลอดเวลาครูจะโอนเงินให้
แม่น
แล้วก็ เงินนี้เท่าไหร่ โอนไปใส่ครูก็บ่เคยรู้แล้วครูก็บ่เคยสิไปก้อมกลืน
บ่เคยก้าวก่าย บ่เคยก้าวก่ายเรื่องเงินน้อง
จริงๆกล้าสาบานนี่ต่อไฟเลยต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยบ่เคยไปยุ่งเกี่ยว
นี่ หน้ารถตู้ข้างหลังนี่
แม่น เรื่องเงินนี่
นอกจากจะว่าบางทีผู้นั้นโอนมา200 300หรือเท่าไหร่สิลืมสิบอกบักหลาเสมอว่าบักหลาทวงกูและเด้อ
แม่น
อาจจะผู้นั้นผู้ใดโอนมาอาจจะกูลืมอันนี้กูบอกตลอดบ่
แต่ว่ามันก็ผมก็บ่ได้คิดหยังดอกว่าบางเทื่อผมก็กินอยู่นำครูไก่ไปนำไอ้นี่ผมอาจจะเอาเงินครูไก่จ่ายหรือว่าครูไก่ซื้อของมาเลี้ยง บางเทื่อเราบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ
เขาก็อยู่นำกัน
อ้าย
แม่น
บางที
เขาก็อยู่นำกัน
เพราะว่า
ช้างพึ่งเรือเสือพึ่งป่าแม่นบ่ช้างพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
เราก็บ่ได้ถ่ายตลอด
ก็แบบ
ก็บ่แม่นว่ามีแต่กูออกก็บ่แม่นว่ามีแต่บักหลาออก ก็เปลี่ยนกันออกอยู่นำกันกินนำกัน
อันนี้ผมบ่ได้ว่าพี่น้องผิดนะครับอันนี้คืออธิบายให้ฟังซื่อๆนะครับว่าเป็นแบบนี้แบบนี้ก็คืออาจจะบ่ได้คิดไปอีกหลายๆอย่างเพราะผมเข้าใจอยู่ว่า
แม่น โอเค
ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดเนาะครูไก่
แม่น
คิดได้หลายอย่าง
มันห้ามความคิดคนบ่ได้หรอก
แม่น
แต่ว่าก็ให้คิดก็อยากให้
โห
มีสติกว่านี้แน่ให้มีสติ
แบบ ให้แก้จิตใจคนที่เขาไปอ่านเขาไปเบิ่งหรือว่าจิตใจคนที่
แม่น
แม่น
จะโดน
จิตใจคนที่โดนถูกกระทำโดน
กระทำ
นี่
เว้าโดนว่า เข้ากันเป็นลูกพี่พ่อพี่แม่คือกันนี่บ่แม่นว่าสิอยากคิดจังไปเว้าหยังก็เว้า
บ่แม่นครับครูไก่แต่ว่า
คิดอยากสิว่าหยังก็ว่า
แต่ก็อยากน้อยใจอยู่เด้อครับพี่น้องเพราะว่าเราเป็นคนสร้างความสุขให้กับทุกคนแต่ว่า
ประชาชน
กับ
เป็นหยังเขาต้องมาเจอ
แม่นแบบ นั่นล่ะ
นอตนอต
แต่ละมื้อเนี่ยเอาบักหลาเว้าสู่เพิ่นฟังว่ากูต้องเฮ็ดหน้าที่หยังกูได้นอนบ่มื้อหนึ่งกูได้นอนบ่
แม่น แต่ละมื้อนะพวก บางเทื่อเราอาจจะบ่ได้นั่งอยู่นี่ตลอดเด้อครับพี่น้องเราต้องไปเช็กฉากแล้วบัดนี้แต่ละคน
แม่น แล่นขึ้นแล่นลง
เล่นขึ้นเล่นลุกแดนเซอร์หมอลำบ่แม่นน้อยๆเนาะอันนี้
ทั้งเบิดปีนี้
ก็ต้องเข้าใจแล้วนะเราอาจเป็นไผเราอาจจะเมื่อยเพราะอาจจะบ่ได้ไปกวนหลายปานนั้นผมก็ถามไถ่อยู่
แม่น
นั่นล่ะแต่อาจ
กับ
ช่วงนั้นอาจบ่ได้ถ่าย
แม่นก็เป็นว่าก็ยังคือก็ฮักกันดีก็คือปกติทุกอย่างฮักแพงกันคือเก่า
กะฮักกะแพงคือเก่า
แม่น
เป็นจั่งใดสิไปจั่งใดก็คือเก่าผมก็ยังเป็นคนเก่า พี่น้อง
แม่นแบบ อ่า
น่าให้พี่น้องเข้าใจเนื้อพี่น้องให้เข้าใจตามนี้แล้วถือว่าหมู่ไก่
ก็
มาเคลียร์ประเด็นกับบักหลาเนาะให้พี่น้อง FC เข้าใจ
ที่จริงบ่ได้เป็นหยังกันดีครับพี่น้องแค่อันนี้แค่อธิบายให้พี่น้องฟังซื่อๆนะครับ
แม่น
บ่ได้ว่าบ่มีกันเนรคุณอิหยังกันดอกบ่มี
ถ้าบ่อธิบายกับแม่ๆยังกับ
เพอมื้อนั้นมานะก็มาถามอยู่แต่ว่า
เข้าใจ
เราก็บ่ได้ถ่ายมื้อนั้นมานะก็มานั่งถามนั่งอันนี้อยู่
แม่น
แม่นบัดนี้คลิปนี้ก็สิไปแล้วพี่น้อง
แม่นครับ
บัดนี้ก็สิไปแล้วพี่น้อง
ครับพี่น้องก็สิเตรียมตัวไปทำการแสดงคือเก่า
คลิปนี้ก็สิขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
จบแค่นี้นะครับ
<laughs>